เบิ่งพี่น้องจะเบิ่ง จะเบิ่งจะเบิ่ง เจอสองดอกพี่น้องก็เจอสองดอกสองดอก โอ้ย บ่มีหนอนสามพี่น้องเลย ลมแห้งแห้งพี่น้อง ขอยจะเอาไปตัดบานใหม่เด้อพี่น้องลมแห้งไหม ว้าว สวยงามเอาไปตัดบ้านใหม่พี่น้องลมแห้งบ่อยากอยู่ในป่าดน แต่สองดอกแล้วพี่น้องสองดอกแล้ว ถุงมือก็ขาดแล้วพี่น้อง ไม่เกี่ยว นี่ ลมแห้งแห้งพี่น้องในป่า ลมแห้งคัก นี่ <laughs> นี่อีกดอกหนึ่งเกือบมันข่อยเหยียบเพิ่นพี่น้องว้ายไกลๆกันนี่ละโอ้ยมีลูกอ่อนนำ แต่ก็สิเอา โอ้ย เฮ็ดจังไดล่ะนี่สูนเพิ่นล่ะ โอ้ย สูนเพิ่นล่ะต้องเอานะพี่น้องถึงไว้ปล่อยไว้เพิ่นก็เน่าคือเก่า พี่น้องจะเห็นบ่ เบิ่งเพิ่นได้โผล่จากดินจ่อย แต่ว่าเขาก็สิเอาเพิ่น นี่ ได้สามดอกพี่น้องใกล้ๆกันนี่ล่ะเขาจะเอาไปตัดข้างนอกเพราะว่าลมแห้งแห้งเขายันต้นไม้ล้มใส่หัวข่อย พี่น้องจะได้ยินเสียงลมบ่ ลมแห้งแห้ง ลูกอ่อนเพิ่น เสียงลม เจ้าได้ยินเสียงลมบ่พี่น้อง ลมแห้งแห้ง นะ เสียงลมปาดเบิ่ง ข้อยสิออกจากป่าแล้วล่ะพี่น้องเอ้ย ลมแห้งโพด พี่น้องปาด ดอกใหญ่คัก มีคนห้อยเอานำมีห้อยคนเอานำพี่น้องเบิ่ง ปาด ดอกใหญ่คักเบิ่งเบิ่ง ปาด แต่ว่าข่อยบ่เอาเพิ่นดอกพี่น้องเพิ่นเฒ่าแล้ว ปล่อยไว้เป็นเชื้อมีคนมาตัดเอาไปดอกหนึ่งแหม่โอ้ยแต่เสียดาย กลับบ้านแล้วล่ะพี่น้องเอ้ย ลมแห้งหลาย กลับบ้านเราดีกว่า ป่าเห็ดพี่น้อง